พุทโธ ธัมโม สังโฆ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอนำท่านผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อ พกแล้วอุ่นใจ หนุนนำดวงชะตา ทำอะไรก็สำเร็จ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวในวันนี้ ขอฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ วัตถุมงคล หรือเครื่องรางประจำตัวนั้น เป็นความเชื่อที่คนไทยเชื่อถือมานับแต่โบราณ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความสบายใจ เสริมความมั่นใจ ด้วยความเชื่อมั่นว่า พกแล้วจะช่วยหนุนนำดวงชะตาของตนให้เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า ประสบความสำเร็จในเรื่องที่ต้องการ วันนี้จึงขอแนะนำวัตถุมงคล หรือเครื่องรางนำโชค ประจำวันเกิดที่ถูกโฉลกกับคนเกิดในแต่ละวันมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ เกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ขยัน มีความกระตือรือร้น มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน ไปอยู่ที่ไหนก็มักจะเป็นดาวเด่นที่นั่น โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและความเป็นผู้นำ สำหรับวัตถุมงคลที่แนะนำคือเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับพญาครุฑหรือรูปปั้นสิงห์ สามารถพกได้ทั้งหญิงและชาย เกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ เป็นคนอ่อนโยน อ่อนไหว ไม่เรื่องมาก เวลาที่โมโห คุณก็มักจะเก็บความรู้สึกได้ดี เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง ยอมรับอะไรได้ง่ายๆ เข้ากับคนง่าย มีเสน่ห์ และชอบการประนีประนอม วัตถุมงคลที่แนะนำคือ วัตถุมงคลที่เป็นรูปปั้นเสือ หรือเสือคาบดาบ เกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร จิตใจกล้าแกร่ง ไม่เกรงกลัวใคร ชอบการเรียนรู้นอกตำรา รักพวกพ้อง บางครั้ง จิตใจร้อนวู่วาม มานะบากบั่น ความอดทนเป็นเลิศ ดื้อเงียบ วัตถุมงคลที่แนะนำคือเครื่องรางของขลังที่มีลักษณะเป็นรูปเสือ เกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวัน มนุษยสัมพันธ์ดี ชอบการติดต่อเจรจา มีศิลปะในการพูด สติปัญญาดี มีความฉลาดเฉลียว แต่ความจำไม่ค่อยดี มักหลงลืม ปรับตัวเก่ง รักธรรมชาติ ขี้เบื่อง่าย ทนได้ไม่นาน ความคิดไม่อยู่นิ่ง เปลี่ยนไปตามอารมณ์ วัตถุมงคลที่แนะนำคือ เครื่องรางที่เป็นรูปนก หรือปลา เกิดวันพุธกลางคืน คนที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนที่มีสติปัญญาหลักแหลม เอาตัวรอดได้เสมอ สามารถแก้ปัญหาได้ ทั้งเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ ลึกๆแล้วมีมุมที่แอบซ่อน เรื่องราวและความรู้สึกของตนเอง ชอบความสงบ ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ได้ดีในการทำงาน เพราะความสามารถของตัวเองล้วนๆ วัตถุมงคลที่แนะนำคือ พระยาครุฑ หรือพระราหู วันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนชอบการศึกษาเล่าเรียน ชอบธรรมะ รักความถูกต้อง รักความยุติธรรม มีจิตใจเอื้ออาทรต่อคนรอบข้าง พูดจริงทำจริง ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมที่ดีงาม แต่ค่อนข้างเป็นคนขี้ใจน้อย กลัวการเปลี่ยนแปลง วัตถุมงคลที่แนะนำคือ หนูกลีบทองคู่ หรือหนูมุสิกะ เกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เป็นคนรักสวยรักงาม อารมณ์สุนทรี มีไมตรีมีน้ำใจ มีความนอบน้อมอ่อนโยนต่อผู้อื่น มีรสนิยมสูง ชอบความสงบเยือกเย็น มักขี้บ่นและคิดมาก ควรระวังเรื่องความคิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องบางอย่าง ให้ผ่อนคลายลงบ้าง วัตถุมงคลที่แนะนำคือ เป็นรูปปั้นหนู หรืองูใหญ่ เกิดวันเสาร์ สำหรับคนเกิดวันเสาร์ มีความเป็นผู้นำ ใจคอหนักแน่น ใจเด็ด รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี เป็นคนตรงไปตรงมา มีความขยัน อดทน เป็นคนเสียสละ ใฝ่รู้ มีความรับผิดชอบ เก็บรายละเอียดเก่ง เจ้าชู้เล็กๆ แต่ไม่แสดงออก ไม่ค่อยโกรธใคร แต่ถ้าโกรธแล้ว โกรธนาน วัตถุมงคลที่แนะนำคือ ที่เกี่ยวข้องกับพญานาค ความเชื่อเรื่องวัตถุมงคล หรือเครื่องรางของขลัง เป็นสิ่งที่อยู่คู่คนไทยมานาน นับหลายร้อยปี ถูกเปรียบดั่งที่พึ่งพาทางใจของมนุษย์ ในทุกยุคทุกสมัย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกสิ่งย่อมถูกเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัย เช่นเดียวกับคนที่มีความเชื่อ ก็พร้อมที่จะสรรหาวัตถุมงคลต่างๆ เพื่อมาบูชาให้จิตใจได้มีที่ยึดเหนี่ยว แต่ก็อาจโดนผู้คนบางส่วนมองเป็นเรื่องไร้สาระ งมงาย แต่ก็ถือเป็นการเคารพในความชอบของแต่ละบุคคล อย่างไรก็ตาม สำหรับบางคนที่ไม่ชอบเครื่องราง อาจมองว่าเป็นเรื่องงมงาย จริงๆแล้ว สิ่งที่เป็นมงคล ควรต้องศรัทธาและเชื่อถือ สิ่งที่ดีถึงจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเครื่องราง ก็ควรจะอนุรักษ์และสะสมเพื่อสืบทอด สำหรับคนที่ศรัทธา ถือว่าเป็นปัจจัยห้า เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวัน แต่ก็มองเป็นเรื่องของความสบายใจ เพราะความพึงพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางอย่างเราชอบแบบนี้ จะบังคับให้คนอื่นมาชอบแบบเราก็ไม่ได้